โอ้ย หิวน้ำหิวน้ำ อู้ยขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทุกท่านเลย ร้อนมากเลยทุกคน จะให้ดูผักชี ผักชีเขา ผักชีเริ่ม เขาเรียกว่า เริ่มขึ้นต้นแล้วเนี่ย นะคะดูอันเนี้ยงามงามป้าโมนาตัดไปกินแล้วรอบนึง นะคะ เนี่ย ต้นงามงามขึ้นต้นแล้วว่า ป้าโมนาต้องถอนแล้วมั้งเพราะว่าป้าโมนาก็อยากได้รากเขาเหมือนกันนะคะ ผักชีผักชี นะคะ ผักชีขึ้นแซมกับไม้เนาะ Kan du give lidt vand her?
De mangler ikke vand.
Den her.
De mangler ikke vand.
Min grøntsager, de mangler vand.
Nej.
บอกลุงว่าผักชีฉันต้องการน้ำ ลุงบอกว่าไม่อดนาย
Men grøntsager, det er
อ่ะ Det er blomster, det er hvad hedder
Nej,
ja blom
bare dø.
den her hvad hedder solen.
Solsikke.
Ja, solsikke. ถอนแล้วถอนทิ้งแล้ว <laughs> มารู้อีกทีคือตอนถอนแล้ว Den her vandที่รู้เอาซะ ให้ลุงเอาน้ำให้ ใส่ในอ่างนกด้วย นะคะ เอาไว้ให้นกตัวน้อยๆมากินนะ Den her også.
Den er fuld.
Ja.
Den skal ikke mere vand i.
Nej, de skal have vand i.
Det er vand nok.
Nå. Du giver dem vand. บอกให้เอาใส่ให้หน่อยนะ
De har vand.
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยว เสียง จริง
De får vand.
อืม nej stop nej
Er det god?
Den her ja ดูไม้ซื้อ ดูต้นหอม เป็นหอมหัว ใหญ่แต่คราวนี้
De mangler ikke vand.
มันงา ม
Det er fordi, vi har fået.
Ja.
Vi har haft de graver op. Det her er ikke graver op.
อ๋อ
Det behøver vi ikke få vand.
Ja. อ๋อ
For fanden.
เล่นซืนเด็กเหมือนกันแว้น
Det er ikke noget ro, du har. Du prøver.
เออ เราบอกว่า ผักชีเราอยาก
Kun fordi vi har det der gravet op.
ได้น้ำแกก็บอ กว่าไม่ต้องอยากได้น้ำ
Det er til at høre.
นายนาย stop stop ดิแวน ชอบเอาน้ำมาสาด โอเค กระหล่อมกระแหลม ผักชี
Kun fordi vi har det derude.
Det er nødt til at ringe.
โอเค โอเค นี่ อันนี้เดี๋ยวพอนั้นเดี๋ยวดอกเขาจะสีแดงจะสวยมากเลยนะคะทุกคน ดอกอะไรเอ่ยนะคะ งามงามต้นตรงนี้ ตอนที่เขาหล่นมาเขาเรียกอะไรหลง อันนี้เหมือนพวกที่ว่านกเขาคาบมานะคะ แล้วเขามาเหมือนนกเขาคาบมา แล้วเขาก็มาปล่อย เราไม่ได้ตั้งใจปลูกนะ อันปีที่แล้วนะ ไม่ได้ตั้งใจปลูก แต่ พอมันเกิดมามันอยู่หน้าบ้าน ป้าโมนาว่าทำไมใบมันแปลกๆ ป้าโมนาก็เลยพอเขาบานแล้วดอกเขาจะสวยนะคะ สีแดงสวย ป้าโมนาก็เลยเก็บเม็ดไว้ แล้วก็แจกคนละบ้าน บ้านละถุง บ้านแม่ บ้าน น้องชายลุง แล้วก็บ้านป้าโมนา ปีนี้ป้าโมนาได้หลายต้น ตรงนี้ต้นนี้งามงาม แล้วก็จะมีต้นอยู่กลาง กลางนู้นก็งามนะคะ งาม อันนี้ก็ดอกลิลลี่นะ งามๆนะคะ ทุกคน ต้นไม่สูงนะคะ ไม่ถึงหัวเข่าด้วย แต่ดอกดกมาก ทุกคนเห็นดอกเขาไหม ลิลลี่ ดอกดกดก ดอกดกมากๆเลย นะคะ ดอกดกดก ลิลลี่ ดอกดกดก วันนี้เสร็จแล้วปลูกดอกไม้เนาะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆ